นี่เป็นเจดีย์พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ <coughs> อันนี้ก็อากาศดีที่บริเวณด้านนอกด้านหน้า เพราะว่าด้านในเขาไม่ให้ <coughs> นำ โทรศัพท์เข้าไปเราก็ได้ถ่ายแต่ ด้านนอกนั้นที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งอยู่ติดพระเจดีย์ก็จะ ด้านในพระเจดีย์ก็จะมี พุทธเมตตาที่อยู่ในพระเจดีย์เป็น พุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธก็ได้มาบูชาสักการะ ได้มากราบมาไหว้มาบูชาสักการะในสถานที่ตรัสรู้ สถานที่ สำคัญเป็นแหล่ง มรดกโลกเป็นแหล่งตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์คือพระกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปและพระโคดม นั้นเมื่อเราได้ <coughs> มีโอกาส ได้เดินทางมาก็ควรที่จะมาบูชาสักการะ สถานที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และบูชา หลวงพ่อพุทธเมตตาที่ประดิษฐานไว้แล้วก็ด้านในก็จะมี สถานที่เสวยมุต4 สัปดาห์คือที่รัตน บัลลังก์เจดีย์สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ก็ที่อนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่3ก็รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่4ก็ที่ สักคระเจดีย์อันนั้นที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือว่าโพธิมณฑลแห่งนี้ก็จะมี สี่ สถานที่พระเจ้าเสวยมุตเรียกว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญ ให้เราได้มาบูชาสักการะ แล้วก็เป็นสถานที่ ให้เราได้มาเกิดปัญญาตรัสรู้หรือว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้สร้างบารมีมาสี่อสงไขยแสนกัป ได้มาตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้